จากความสำเร็จของการดำเนินโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทย เปิดให้บริการแก่ประชาชนอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ปัจจุบัน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่บางซื่อ เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ มีระยะทาง 23 กิโลเมตร เป็นทางวิ่งยกระดับทั้งหมด มีสถานียกระดับ 16 สถานี เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลที่สถานีบางซื่อ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่บางซื่อที่กำลังก่อสร้างและจะเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช 2558 ผมจะพาทุกท่านออกเดินทางไปดูสถานีต่างๆ ของโครงการไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานีต้นทาง คือสถานีคลองบางไผ่ ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางถนนกาญจนาภิเษกในเขตอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สถานีนี้มีทางเชื่อมต่ออาคารศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า และอาคารจอดรถซึ่งสามารถรองรับการจอดรถได้ถึง 1,900 คันครับ สถานีต่อมาคือสถานีตลาดบางใหญ่ เป็นแหล่งธุรกิจการค้าของเขตชุมชนที่สำคัญของเขตบางใหญ่และบางบัวทอง ผมพาท่านเดินทางตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าขาเข้านะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์จะเป็นสถานีสามแยกบางใหญ่ ตั้งอยู่ใกล้ทางแยกต่างระดับบางใหญ่ มีอาคารจอดรถสามารถจอดรถได้ 1,450 คันสำหรับผู้โดยสารนำรถมาจอดเพื่อใช้บริการรถไฟฟ้า มาถึงสถานีบางพลูตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางถนนรัตนาธิเบศร์ตัดถนนบางกรวยไซน้อย ผู้โดยสารสามารถเดินทางต่อไปได้ทั้งเส้นอำเภอบางกรวย อำเภอบางบัวทอง อำเภอไทรน้อย และเดินทางไปวัดที่สำคัญได้แก่ วัดสวนแก้ว วัดเหล่งเหน่งยี2และวัดบางไผ่ ต่อไปสถานีบางรักใหญ่ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ก่อนถึงทางต่างระดับราชพฤกษ์ใกล้วัดบางรักใหญ่ สถานีบางรักน้อยท่าอิฐอยู่บริเวณก่อนถึงแยกไซม้า ใกล้กับตลาดท่าอิฐและถนนบ้านไซม้าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สถานีนี้มีอาคารจอดรถได้ 1,070 คัน มาถึงสถานีไซม้า เป็นสถานีสุดท้ายในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยรถไฟฟ้ายกระดับจะวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในแนวคู่ขนานสะพานพระนั่งเกล้า สถานีแรกของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก คือสถานีสะพานพระนั่งเกล้า ตั้งอยู่ใกล้สำนักงานบำรุงทางนนทบุรี และโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า สถานีนี้ได้จัดให้มีพื้นที่เชื่อมต่อท่าเรือสาธารณะ และพื้นที่รับส่งผู้โดยสารของรถโดยสารประจำทาง รถรับจ้างส่วนบุคคล และรถยนต์ส่วนบุคคลด้วย สถานีต่อไปคือสถานีแยกนนทบุรี 1 ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางถนนรัตนาธิเบศร์ตัดกับถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี สถานีนี้มีอาคารจอดรถ จอดรถได้ 430 คัน สถานีศรีพรสวรรค์อยู่ใกล้วัดสมรโกฏ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เป็นสถานีที่เชื่อมต่อการเดินทางกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี ในอนาคต รถไฟฟ้าจะเลี้ยวขวาเข้าถนนติวานนท์ สถานีกระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่ใกล้กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลบำราศนราดูร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของผู้คนที่สัญจรไปมาเพื่อติดต่อราชการจำนวนมาก สถานีต่อไป สถานีแยกติวานนท์ ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางถนนกรุงเทพนนทบุรี ระหว่างซอยกรุงเทพนนท์ 7 ถึง 14 เป็นสถานีสุดท้ายในจังหวัดนนทบุรี ก่อนวิ่งข้ามคลองบางเขนเข้าสู่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร และก็มาถึงกรุงเทพมหานครที่สถานีวงสว่าง ตั้งอยู่บริเวณก่อนถึงแยกวงสว่าง ไปกันที่สถานีบางซ่อน ตั้งอยู่ในย่านชุมชนตลาดบางซ่อน ที่สถานีนี้สามารถเชื่อมต่อกับสถานีบางซ่อนของโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดง ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน แล้วเราก็มาถึงสถานีสุดท้ายปลายทางกันแล้วนะครับ ที่สถานีเตาปูน เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ตั้งอยู่บริเวณสามแยกเตาปูน ถนนประชาราษฎร์สาย 2 และถนนกรุงเทพนนทบุรี อยู่ใกล้สถานีตำรวจนครบาลเตาปูน และตลาดมณีพิมานหรือตลาดเตาปูน ที่สถานีนี้ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปใช้รถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคลที่สถานีนี้ครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง มีหน้าตาเป็นอย่างไร และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง สถานีรถไฟฟ้าก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมที่มีความทันสมัยด้วยมาตรฐาน NFPA 101 และ NFPA 130 ในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ชั้นดังนี้ ชั้นล่างมีทางขึ้นลง 4 แห่ง อยู่บริเวณนอกทางเท้าทั้งสองฝั่งของถนน ซึ่งยกสูงจากระดับพื้นดินประมาณ 1.2 เมตร เพื่อป้องกันน้ำท่วม มีสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ ลิฟต์ บันไดเลื่อน และทางลาดสำหรับคนพิการ ชั้นที่ 2 เป็นชั้นออกบัตรโดยสาร มีลักษณะเปิดโล่ง และสามารถใช้เป็นสะพานลอยคนข้ามได้ด้วย มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการได้แก่ ลิฟต์ ตู้โทรศัพท์ ห้องน้ำ และที่จำหน่ายตั๋วโดยสาร ในบางสถานีสามารถเชื่อมต่อไปยังอาคารข้างเคียงและอาคารจอดรถของโครงการได้อีกด้วย ชั้นที่ 3 เป็นชั้นชานชาลาสำหรับรถไฟฟ้าจอดรับส่งผู้โดยสาร ส่วนด้านปลายชานชาลาทั้งสองด้าน มีบันไดสำหรับผู้โดยสารขึ้นลง บันไดเลื่อน และบันไดสำหรับหนีภัยฉุกเฉิน2แห่ง มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการได้แก่ ลิฟต์2ตัว มีประตูเปิดปิดอัตโนมัติกั้นที่ชานชาลาสูงประมาณ 1.4 เมตร เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ในส่วนของระบบราง รถไฟฟ้าสายสีม่วง จะใช้โครงสร้างทางวิ่งเป็นแบบยกระดับสูงประมาณ 17-19 เมตร จากพื้นถนนไปตามแนวถนน ด้วยระบบรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ มีขนาดรางที่ 1.435 เมตร มีรางที่ 3 ขนานไปกับรางวิ่งสำหรับจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวรถ ที่ทำความเร็วได้สูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ไม่ต่ำกว่า 50,000 คนต่อชั่วโมงและต่อทิศทาง ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถานีคลองบางไผ่ ลักษณะอาคารเป็นโครงสร้างยกระดับ ประกอบด้วย ศูนย์ควบคุมการเดินรถ สำนักงานบริหารและจัดการอาคารซ่อมบำรุง รางทดสอบ โรงจอดรถไฟฟ้า อาคารจอดรถ ซึ่งบริเวณหน้าศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า รฟม.ได้จัดพื้นที่เชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนสายอื่นๆ เช่น รถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่ รถยนต์ส่วนบุคคล เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ไปสู่ระบบขนส่งมวลชนสายอื่นๆ
สวัสดีครับ
จากนโยบายของรัฐบาลที่เร่งรัดให้มีการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของประชาชน ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ด้วยระบบขับเคลื่อนโดยพลังงานไฟฟ้า จึงช่วยประหยัดพลังงานและไม่ก่อมลพิษ ซึ่งจะช่วยพัฒนาสังคม รักษาสิ่งแวดล้อม และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นต่อไป